SEO แบบเดิมนะครับมันอาจจะไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้ว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของโมเดลใหม่ครับ ASEO โมเดลที่จะช่วยทำให้เว็บไซต์ของเรานะครับก้าวทันโลกของ Search Engine และ เอ ไอ ได้ จะเป็นยังไงนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันครับ ทำไมการทำ SEO แบบเดิมนะครับมันถึงอาจจะไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้ว ต้องบอกว่าการทำ SEO แบบเดิมเนี่ยมันมีมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะครับทุกคนเพื่อทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยขึ้นไปติดอันดับบน Google ซึ่ง Google ก็คือ Search Engine แต่แล้วทำไมมันถึงอาจจะไม่ได้ผลล่ะ เพราะว่าในทุกวันนี้นะครับมันมีเรื่องของการค้นหาในรูปแบบใหม่โผล่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการทำ เอ ไอ Search ไม่ว่าจะเป็น Search Engine ลักษณะอื่น หรือจะเป็นการใช้ Search Engine กับ เอ ไอ รวมกัน พฤติกรรมของคนกำลังจะเปลี่ยนไปครับและการทำ SEO แบบเดิมเนี่ยมันก็ทำมานานแล้วด้วย มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงอย่างอัลกอริทึมของ Search Engine ในทุกวันนี้ ที่มุ่งเน้นจะทำให้อัลกอริทึมของตัวเองนั้นสามารถ serve หรือโชว์แสดงผลตัวเว็บไซต์ที่ Quality ที่สุดให้กับ User ได้ รวมถึงการที่หลาย ๆ คนครับอาจจะติดภาพว่าการทำ SEO จะต้องใช้ backlink จำนวนมาก การทำ SEO จะต้องใส่ keyword เยอะ ๆ การทำ SEO เนี่ยเว็บไซต์จะต้องโหลดเร็วเพียงอย่างเดียว มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วครับทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำกันครับว่าโมเดลที่จะสามารถช่วยทำให้การทำ SEO ของเว็บไซต์ของเราเนี่ยสามารถไปได้อีกขั้นหนึ่งและสามารถชนะคู่แข่งใน long game นี้ได้ ASEO ทำไมต้อง ASEO ASEO เนี่ยมันย่อมาจาก Adaptive Search Engine Optimization หรือการที่เราเนี่ยจะต้องมีการ adapt ตัวเองเพื่อให้เข้ากับอัลกอริทึมหรือแพลตฟอร์มที่เราอยากจะให้เว็บไซต์ของเราอะถูกนำไปโชว์ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะเป็น Bing ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT SearchGPT หรือ Perplexity หรือมันจะมีอะไรอีกในอนาคตนะครับ เราก็อยากจะให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยมันปรับตัวไปได้ในทุกยุคทุกสมัย มันเลยเกิดเป็นชื่อว่า Adaptive SEO หรือว่า ASEO นั่นเอง หลักการของ ASEO นะครับมันจะแตกต่างกับการทำ SEO ทั่วๆไป ที่มุ่งหวังเพียงแค่ต้องการจะติดอันดับที่อยู่ต้นๆของ Google เพียงเท่านั้น แต่ ASEO เนี่ยหนึ่งเลยนะครับเราต้องการจะทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือให้กับ เอ ไอ ให้กับ Search Engine เขาหยิบเว็บไซต์ของเราเนี่ยขึ้นมาแสดงผลมากกว่าเว็บไซต์ของคู่แข่งของเรา สอง เราต้องการจะทำให้คนเนี่ยเจอเว็บไซต์ของเราเนี่ยมากกว่าเว็บไซต์ของคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรา ไม่ว่าจะเป็นการ Search ในเรื่องของตัวสินค้า Search ในเรื่องของตัวบริการ Search ในเรื่องของข้อมูลต่างๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่จะซื้อของหรือว่าเลือกใช้บริการของคุณ และข้อที่ สาม เราจะต้องทำให้คนทำ SEO สามารถ predict หรือสามารถนึกออกได้ครับว่าคำ search ครั้งต่อไป หรือคำถามต่อไปที่เขาจะป้อนเข้าไปถาม เอ ไอ อ่ะมันควรจะเป็นคำว่าอะไร เพราะฉะนั้นสามคอนเซปต์เนี่ยมันคือการบ่งบอกคนทำ SEO ครับว่าคุณจะต้อง adapt ตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าอัลกอริทึมหรือจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ๆขึ้นมา ซึ่ง ASEO นะครับมันจะมีโมเดลทั้งหมด เจ็ด ข้อนะครับที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถแฮกการทำ SEO แบบเดิมๆเนี่ยให้มัน adaptive มากขึ้นได้ โดยที่ทั้ง เจ็ด ข้อนะครับมันจะเป็นเหมือนกับพีระมิดซึ่งพีระมิดเนี่ยครับจะถูกแบ่งออกเป็น สาม ชั้นด้วยกัน ชั้นบนสุดก่อนเลยนะครับคือชั้นที่หลายๆ คนน่าจะปวดหัว ก็คือเรื่องของตัว Site Experience Quality Site Experience Quality เนี่ยคือข้อที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของ technical issues ครับเว็บไซต์เนี่ยมักจะมีปัญหา ในเชิงเทคนิคที่เจ้าของธุรกิจหรือทีมการตลาดเองครับก็ไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งมีมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ของเว็บไซต์ทั่วโลก ซึ่งเว็บไซต์เหล่านี้ครับเขามักจะมีปัญหาในการติดอันดับบน Google และแน่นอนว่าถ้าเขาไม่ติดอันดับบน Google โอกาสที่เขาจะไปติดอันดับบน เอ ไอ เนี่ยก็น่าจะยากเช่นเดียวกัน ข้อที่ สอง ครับคือเรื่องของ Search Experience Optimization ข้อนี้ครับคือเรื่องของ User Experience การออกแบบเว็บไซต์ทำให้มีโครงสร้างที่ดี มี call to action ที่ถูกต้อง มี customer journey ครับที่สามารถจะสร้าง flow ของคนนะครับที่เข้าเว็บไซต์นะครับว่าคุณจะต้องไปที่เว็บไซต์นี้เข้าไปที่หน้านี้แล้วไปที่หน้าไหนต่อได้บ้าง และมีเรื่องของการทำ navigation อย่างถูกต้อง พูดง่ายๆนะครับคือเราต้องการให้คนอะอยู่บนเว็บไซต์ของเราอะนานกว่าเว็บไซต์ของคู่แข่งนั่นเอง จริงๆเนี่ยอาจจะเป็น factor หนึ่งนะครับที่ทำให้ Google อะครับมองว่าเว็บไซต์ของคุณอะมัน quality กว่าคู่แข่ง ชั้นที่ สอง คือเรื่องของตัว site trustworthiness ครับเราจะต้องทำให้เว็บไซต์ของเราครับเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือทำให้แหล่งข้อมูลเนี่ยถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์ รวมถึง factor อื่นๆครับที่จะทำให้ Search Engine หรือ เอ ไอ เนี่ยเขารู้สึกว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันเป็นเจ้าตลาด หรือเว็บไซต์ของเราเนี่ยสามารถให้แหล่งข้อมูลเนี่ยได้ดีกว่าคนอื่นๆเขาจนคนอื่นเนี่ยยังต้องพูดถึงเราเลย ข้อที่ สาม จะอยู่ในพีระมิดชั้นที่สองนะครับคือเรื่องของตัว external signals external signal ครับคือปัจจัยภายนอกที่เราเนี่ยไม่สามารถทำได้บนเว็บไซต์ของเราเองครับและเป็นการบ่งบอกนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ หรือ Search Engine อย่าง Google นะครับว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่น่าสนใจ เช่น มีคนพูดถึงเราจากแหล่งข้อมูลอื่นๆ เช่น Wikipedia Google Business Profile รีวิวจาก Trustpilot หรือรีวิวจากวงในอย่างที่คุณทราบกันดี หรือแม้กระทั่งความ Active บนโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอะไรก็แล้วแต่ถ้าธุรกิจของคุณมีความ Active นะครับ Google สามารถจับ Signal ตรงนั้นได้ และเนี่ยจะส่งผลทำให้ เอ ไอ ในอนาคตอะครับหยิบเว็บไซต์ของคุณอะไปเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีด้วย เพราะว่า เอ ไอ เชื่อเว็บไซต์ของคุณนั่นเอง ข้อที่ สี่ นะครับคือเรื่องของการทำ backlink หรือว่า link building ยังเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่ ถึงแม้ว่าการทำ backlink เนี่ยจะมีมามากกว่า สิบ ปีแล้ว แต่ backlink เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานออกไปครับไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ย Google อาจจะมองว่ายิ่งมีลิงก์เยอะมันอาจจะยิ่งดี แต่ในทุกวันนี้ครับลิงก์ยิ่งมีคุณภาพ Google ยิ่งเชื่อมากกว่าจำนวนครับ ชั้นสุดท้ายของพีระมิดครับคือ Content Strategy คุณอยากได้ยอดขายมากขึ้น คุณอยากได้คนเข้าเว็บไซต์มากขึ้น คุณอยากให้เว็บไซต์ของคุณอ่ะมี visibility บนโลกออนไลน์ที่มากขึ้น จะอยู่ที่ชั้นนี้เลยครับ ข้อที่ ห้า คือ silo based structure ครับ การทำเว็บไซต์โครงสร้างของเราครับ ให้มีทางเข้าออกและมีลำดับขั้นอย่างถูกต้อง ยิ่งเราสามารถเก็บ funnel ตรงนี้ครับได้มากน้อยแค่ไหน ยิ่งเราสามารถทำบทความของเราครับให้มันครอบคลุมกับคำถามของ user ได้มากน้อยแค่ไหน และอย่างที่บอกครับว่า ASEO ครับคือต้องการให้คุณสามารถ predict ได้นะครับว่าควรจะถามคำถามอะไรต่อไป ถ้าเราสามารถเก็บตรงนี้ได้เว็บไซต์ของคุณก็จะสามารถตอบทุกปัญหาของ user ได้ ข้อที่ หก ครับคือเรื่องของ quality content quality content นะครับ Google เนี่ยเขาบอกเองเลยนะครับว่าเขาต้องการให้คุณนะครับเขียนคอนเทนต์หรือเนื้อหาบนเว็บไซต์ครับโดยยึดหลักของ สี่ factor นี้ได้แก่ อี อี เอ ที และการ hack ตัวสุดท้ายคือ Keyword Research และ Intent ครับ การที่เราสามารถรู้ได้นะครับว่าพฤติกรรมของคนที่ Search ทั้งหมดเนี่ยแบ่งออกเป็นอะไรบ้าง เราจะสามารถเอาไปทำคอนเทนต์และการทำ SEO ในรูปแบบใหม่ เพื่อตอบโจทย์ในแต่ละกลุ่มได้อย่างแม่นยำมากขึ้นครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ เจ็ด ข้อนะครับที่จะช่วยให้คุณ hack นะครับการทำ SEO เดิมๆนะครับให้กลายเป็น ASEO หรือว่า Adaptive Search Engine Optimization ได้ ซึ่งทั้ง เจ็ด ข้อนะครับมันมีdetail ของมันเนี่ยอีกเยอะมากๆ ถ้าใครเป็นสายไหนเนี่ยก็มักจะเข้าใจสายนั้นมากเป็นพิเศษ แต่อย่าลืมนะครับว่าการทำ SEO เนี่ยมันไม่ควรถูกจำกัดเพียงแค่การทำแค่คนเดียว มันต้องพึ่งการ collaborate ที่มีความเชี่ยวชาญในหลาย ๆ ด้าน ถ้าคุณอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้เชิงลึกนะครับสามารถที่จะเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ ANGA Bangkok ได้ ผ่านการ search คำว่า ASEO คือหรือถ้าคุณอยากรู้เรื่อง SEO อื่น ๆ นะครับก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ที่คลิปนี้ได้เลยครับ